สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ อยู่กับผมต้าเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ครับ วันนี้พามาชมรถกระบะนี่ครับ สต็อกรถกระบะในบริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับ จริงๆรถเรามีเยอะมากคุณผู้ชม ถ้ากระบะเนี่ยรวมๆแล้วก็ สามสิบถึงสี่สิบ คันเลยนะครับ แต่ว่าเรากระจายกันไปนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะ แต่ว่าใครจะไปดูที่นู่นนะครับ โทรมาแจ้งต้าได้นะครับ ต้าไปสามารถไปดูแลคุณผู้ชมที่สาขาเสรีไทย หกสิบแปด ได้เลยนะครับ ไปดูแลท่าน service ท่านได้ถึงที่ไม่ต้องห่วงครับ ขอแค่โทรมานัดต้าก่อนนะ เดี๋ยวต้าพาไปชมพาไปดูนะฮะ ส่วนใหญ่นะครับลูกค้าเนี่ยจะให้ความสนใจนะครับกับตัวนิสสันนาวาร่าซะส่วนใหญ่นะครับ บอกแบบนี้เลยคุณผู้ชมที่บริษัทเพชรยนต์เรานะครับ รถทุกคันนะครับ รถเกรด A หมดเลยนะครับ คัดเข้ามานะครับ รถเกรด A รถหน่วยงาน รถปลดระวางนะฮะก็มือเดียวจากป้ายแดงซะส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นรถที่ turn เข้ามาซะส่วนใหญ่นะที่แบบเอ่อ แต่ก็เป็นรถเกรด A อยู่ดีนะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่บางคันก็จะแบบบางคันก็อาจจะเป็น maintenance นอกมาไม่ได้ไม่ได้ประวัติศูนย์อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าโดยซะส่วนใหญ่รถเราก็เป็นประวัติศูนย์หมด มือเดียวจากป้ายแดง นะฮะ ดูคันนี้ก่อนคุณผู้ชมนิสสันนาวาร่า สองจุดห้า ตัว V นะครับ คันนี้ Caliber ครับ สี่ ประตูตัวสูงนะครับ ตัว Caliber ผมอยากแนะนำลูกค้านะทั้งส่วนใหญ่เลยนะครับลูกค้าบางคน ผมมีลูกค้าขายไปคันหนึ่งนะครับที่เป็นนิสสันนาวาร่า Caliber เนี่ยแหละนะลูกค้าตอนแรกอ่ะมาดูเป็นรีโวอยากได้รีโวเพราะเป็นแบรนด์หลักอยากได้โตโยต้านะครับแต่พอผมพามาดูฟังก์ชัน ดูรถตัวจริงมาลองขับตัวจริง เขาบอกนิสสันไม่แย่ครับ และฟังก์ชันมันครบกว่า และราคาถูกกว่าคุณผู้ชม ถูกกว่ามากครับ อย่างคันนี้นี่ครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพัน คุ้มค่ามากคุณผู้ชม เขาได้กล้องมองภาพรอบคัน สามหกศูนย์ นะครับ ตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้เปิดตัวรถให้ดูนะครับไม่ได้ดูด้านในรถ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลากลางคืนแล้วนะรถปิดหมดแล้วนะครับ นะคันนี้ก็จะได้เป็นตัว V นะครับ ฟังก์ชันครบๆครับ กล้องมองภาพรอบคัน สามหกศูนย์ นะครับ จอเนี่ยเป็นจอทัชสกรีนนะครับ รองรับบลูทูธต่างๆนะครับ มีกล้องมองภาพรอบคันมาให้ คันนี้มีกล้องบันทึกภาพด้านหน้ามาให้ด้วยครับ ดูรูปกระบะครับคุณผู้ชม ไม่มีรอยปริรอยแตกรอยแยกนี่ครับ หัวน็อตไม่มีการขันไขขยับ ไม่มีรอยเชื่อมแก้งานนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาครับ เดิมๆหมด โคตรแจ๋วคุณผู้ชม คันนี้เดิมหมดเลยนะครับ โครงสร้างตัวรถต่างๆ มีมาครบกล้องหลังนะครับกล้องถอย นะ มันก็รวมกับกล้อง สามหกศูนย์ นั่นเองนะครับ ผมแนะนำเลยใครหา สี่ ประตูนะ ถ้าเทียบกันกับ อีซูซุกับ กับโตโยต้านะ ถ้าเน้นเรื่องความประหยัดนะครับ ผมแนะนำนี่เลยนิสสันนาวาร่าแคลิเบอร์ครับ ฟังก์ชันได้เยอะกว่า ราคาถูกกว่านะครับ ใช้งานไปไม่เยอะ คันนี้ไม่หนึ่งแสนสองหมื่นโลครับ ปี สิบเก้า สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อตาเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ แปด นะ เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งครับ คันนี้ก็น่าสนใจคุณผู้ชมนะครับ กับตัว Hilux Champ ครับ คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ปีล่าสุดเลยนะครับ ปีใหม่มากๆ แล้วก็เป็นรถเกียร์ออโต้นะครับ ผู้หญิงขับได้เลยนะครับ ใครที่จะเอาไปสร้าง รายได้นะครับ เอาไปทำธุรกิจนะ เพราะตัวนี้มันเป็นตัวเปิดกระบะได้สามทางครับ พื้นกระบะเขาก็จะเรียบๆไปเลยนะ ไม่มีโป่งซุ้มล้อครับ และใครที่จะเอาไปทำพวก ฟู้ดทรัคนะครับ หรือว่าไปติดตู้วิ่งของวิ่งงานก็ได้เหมือนกันนะครับ ลูกค้าหลายท่านเลยนะครับ เอาไปวิ่งงานวิ่ง ใส่ตู้วิ่งพัสดุวิ่งอะไรแบบนี้เนาะ บางคนก็ติดตู้เย็นวิ่งห้องเย็นนะครับ ได้หมดเลยนะครับ แล้วคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย ผู้หญิงเอาไปทำเป็นร้านตัดผมเคลื่อนที่นะครับ เป็นร้านตัดขนสัตว์เคลื่อนที่นะครับ หรือว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเคลื่อนที่อะไรแบบนี้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะไปทำ food truck กันนะครับ แล้วผู้หญิงทำได้ ผู้หญิงขับได้ครับ คันนี้ไมล์แค่ เจ็ดพัน โลคุณผู้ชม ใหม่มากๆ ใหม่เหมือนป้ายแดงเลยนะครับ ไมล์แค่ เจ็ดพัน โลครับ สี่แสน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้โคตรถูกคุณผู้ชม ประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะครับนะ เอาตรงที่จะไปจ่ายป้ายแดงนะครับ เอามาจ่าย ค่าติดตั้งอุปกรณ์ฟู้ดทรัคทำธุรกิจท่านดีกว่า นะ แล้วไมล์คันนี้ เจ็ดพัน โลนะฮะ ไม่ต่างอะไรจากป้ายแดงเลยคุณผู้ชม ไม่มีร่องรอยขีดข่วนอะไรใดๆครับ เดิมทุกจุด นะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้านในสวยมากนี่ครับ อีซูซุเนี่ย ลูกค้าไม่ค่อยถามหานะอ่ะเดี๋ยวผมแวะหน่อยนะครับ Highlander นะครับ คันนี้ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าไม่ค่อยถามหาเพราะว่าราคาแข็งแน่นอนครับคุณผู้ชม คันนี้ไมล์มันแค่ หกหมื่น ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วเป็นตัว Z Edition ด้วย เอาไม่ใช่ Z Edition ขออภัยนะครับ เป็นตัว X Series ด้วยนะครับ Z Edition น้ำมัน Revo นะครับ อันนี้เป็นตัว X Series ด้วยนะครับ ก็เป็นตัวรุ่นพิเศษนะครับ ราคาก็แข็งนะครับ แต่ความราคาเนี่ยเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทใช่ไหม คิดว่ามันแพงใช่ไหมคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับว่าซื้อไปเนี่ย สมมุติว่าคุณในวันข้างหน้าคุณรวยคุณถูกหวยขึ้นมาอย่างเงี้ย คุณจะอัพรถครับ คุณจะ up size รถ จะไปขับรถที่มันแพงกว่านี้ คันนี้ขายได้ราคานะครับ อย่างต่ำๆคุณได้แน่นอน หกแสน นะครับ มีแน่นอน ขับอีกสักปีหนึ่งอย่างเงี้ย ราคาก็ยังไม่ตก ด้วยความที่เขาเป็น แบรนด์หลักนั่นเองนะฮะ ราคาก็ยังไม่ตก นี่แหละมันคือข้อดีครับ แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบงบไม่มีนะ แนะนำเป็นนาวาร่าอย่างเงี้ย คุณผู้ชมลองไปขายอีกรอบหนึ่งอ่ะ อันนี้สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันคุณไปขายอีกรอบหนึ่งก็น่าจะเหลือประมาณสามแสนสองแสนแล้วนะครับ เหลือสองแสนนะ ราคาหายไปเยอะนะครับ แต่ตัวเนี้ย ผ่านไปอีกสัก สองถึงสาม ปี ราคาเผลอๆยังนิ่งอยู่เลยนี่ครับ ต้องบอกเลยว่ามันแลกมาด้วยความเป็นแบรนด์หลักครับ นะคุณผู้ชมผมต้องเรียนแบบนี้ นะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์หกหมื่นนะแล้วปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือรถยังใหม่ๆอยู่นะครับ ก็ยังน่าใช้อยู่ดี รถ มีทุก segment นะที่บริษัทเพชรยนต์ครับ อันนี้เป็นรถ พี พี วี นะครับ ก็มีนะ คันนี้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ Fortuner สองจุดเจ็ด นะครับ เครื่องเบนซิน ปี สองพันห้า นะครับ ขับ สี่ เกียร์ โฟร์ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ เจ็ดที่นั่งราคาเริ่มต้นได้ดีเลย สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะฮะ นี่เดี๋ยวมาดูนาวาร่าอีกคันนึง คันนี้โคตรคุ้มเนี่ยครับ ตัว Caliber เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นตัว อี แอล ครับ คันนี้นะ กล้องมองภาพรอบคัน สามหกศูนย์ เหมือนกันนะครับ แต่เป็นตัวแคป ราคาหายไปเยอะเลยนะ ตัว สี่ ประตู สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวแคปคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีทาวน์นี่ครับผ่อน หกพัน กว่าบาท เจ็ดพัน นะครับบวกลบประมาณนี้นี่ครับ ถือว่าคุ้มเลยนะครับ คุ้มมาก คันนี้นะฮะราคาถูกกว่ารถเก๋งอีกนะครับ ถูกกว่าพวกรถเก๋งปีใหม่ๆอีกนะครับ คุ้มค่าน่าใช้เลย ได้กล้องมองภาพรอบคัน สามหกศูนย์ ฟังก์ชันด้านในเหมือนกันเลยนะครับ เกียร์ออโต้ครับคันนี้ตัว Caliber ชัดเจนนะฮะ อ่า ชัดเจนนะครับ ใครหาอยู่นะ ผมบอกเลย รถที่นี่ปลอดภัยทุกคันครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มชำรุดสูญหายรับประกันตรงนี้ได้เลยนะครับ กระบะต่างๆนะครับรูปกระบะไม่มีร่องรอยนะครับ ไม่มีร่องรอยการเชื่อมการแก้งานใดๆ สปอร์ตเป็นอาร์คอยู่เรียงเม็ดสวยๆครับ หัวน็อตไม่มีการขันไขขยับครับ อ่ะใหม่ๆครับ ตัว liner เนี่ย ยังใหม่ๆเงาๆนะครับ ถ้าล้างเนี่ย อันนี้เป็นฝุ่นเป็นอะไรนิดหน่อยนะครับ ถ้าล้างผมมั่นใจว่าดำเงาเงาๆแน่นอนนะครับ สนใจติดต่อต้าได้เลย ชอบคันไหนก็แคปหน้าจอมาบอกต้าได้เลยนะครับ คันนี้ผมรีวิวไปแล้วนะ คันนี้ผมน่าจะรีวิวไปแล้วตัว E นะครับ Revo สองจุดสี่ ตัว E นะครับ ก็คันนี้ไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นโลปี ยี่สิบ ครับ สี่ ประตูตัวสูงแถมแคดดี้บอยนะครับ ลงเล่มอะไรให้หมดแล้วนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ก็ถือว่าราคาดีนะครับ เนี่ยผมถึงบอกไงว่าแบรนด์หลักเขาแข็งอยู่แล้วนี่ครับ ยางดันลอปใหม่ๆครับ ดอกเต็มๆเหลือๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวมีดกันบ้างนะครับ ได้ตัวรองท็อปเลยคุณผู้ชมนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับ โคตรคุ้มเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงนะครับ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะครับ สองจุดสี่ ตัวมีดปี ยี่สิบ ได้ตัวรองท็อปที่ฟังก์ชันเหมือนกันกับตัวท็อปเลยคุณผู้ชม แค่ไม่มีเซ็นเซอร์นี่ครับ เราก็ได้กุญแจดอกขัน แล้วก็ไม่มี cruise control นะครับ ที่เหลือเหมือนกันหมด ตัวรองท็อปนี่ครับ เหมือนกันหมดเลยที่เหลือ X Series ด้านหลังก็มีนะครับด้านหลังก็มี X Series อีกคันหนึ่งนะเดี๋ยวแวะไปดูหน่อย นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าติดจองหรือยังนะด้านหลังเราก็มีกระบะอีกนะครับ นี่ X Series คันหนึ่งคันนี้ถูกลงมาหน่อยนะครับอ๋อคันนี้แพงแพงกว่าคันเมื่อกี้นะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเพราะว่าอะไรคุณผู้ชมคันนี้ไมล์แค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินนะผมบอกเลยว่า ขยับอีกนิดนึงได้ไมล์น้อยขึ้นบางคนซีเรียสเรื่องไมล์มากกว่านะครับ นี่ครับตัวมิดอีกคันหนึ่งสีขาวครับอันนี้ราคายังไม่มารถเข้าใหม่ นี่ฮะ คันนี้ใครสนใจก็แคปหน้าจอเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งนะคันปิดท้ายคันส่งท้ายเลย นะคันนี้ ตัวธรรมดานะครับ Z Edition Entry นะครับแต่คันนี้ได้ล้อยาง เอ็น ที ครับเป็นยาง Toyota นะครับยาง เอ ที แบบลุยๆหน่อยแล้วดอกเต็มๆเหลือๆเลยยางปีใหม่ๆครับ นะได้ยางปี สองพันยี่สิบห้า ปีล่าสุดเลยนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับไมล์ หนึ่งแสนห้าพัน โลเท่านั้นปียี่สิบเอ็ด สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับเกียร์ออโต้ นะครับแล้วก็ได้แคร์บอยแถมแคดดี้บอยให้ด้วยนะครับโคตรคุ้มนะครับ คันนี้ใครสนใจนะครับแคปหน้าจอมาสอบถามต้าได้เลยนะครับรถเข้าใหม่มีอีกเพียบเลยคุณผู้ชมเห็นไหมนี่ก็มี Z Edition นะครับมี Revo ด้านหลังครับนี่ก็ Revo แล้วก็มีตัว Isuzu นะครับจากทรงวงล้ออะไรเรียบร้อยนะครับมีมาให้หล่อๆเลยนะครับถ้าสนใจคันไหนแคปเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับโทรมาได้เลยนะแอดไลน์ขึ้นนะครับเบอร์โทรนี้ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ แปด รถทุกคันนี้ครับรถสวยคุณภาพคัดเกรด A ทุกคันครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มชำรุดสูญหายกลับสีกรอไม้เจอปัญหาพวกนี้รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจำนวนครับบริษัทเพชรยนต์นะฮะ เนื้อที่กว่า ยี่สิบ ไร่นะครับลงทุนไป สองร้อย กว่าล้านนะครับสร้างบริษัทสร้างออฟฟิศอะไรต่างๆใหญ่หรูหราเลยนะครับ ไม่สามารถย้ายหนีไปไหนได้นะครับทุกทุกสาขาของเพชรยนต์นะครับซื้อเงินสดหมดนะครับ ทั้งที่ทั้งทางทั้งอะไรต่างๆซื้อเงินสดหมดนะเป็นโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้วนะครับรถมือสองนะฮะ ไม่ใช่พื้นที่เช่าเหมือนร้านอื่นนะครับไม่สามารถหนีคุณไปไหนได้แน่นอนนะครับบริการหลังการขายต่างๆเราก็มีนะผมแถมประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น โลให้ทุกคันนะครับสนใจคันไหนนะครับติดต่อตามมาได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบรถกระบะนะครับ เกรด A แบบนี้ ติดตามช่องนี้ไว้ครับเดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่ผมมาอัปเดตให้ฟังกันอีกเรื่อยๆนะครับถ้าระหว่างที่ยังไม่มีอัปเดตเนี่ยผมก็จะจับทีละคัน มาถ่ายรีวิวเป็นคันๆให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับเดี๋ยวมารุ้นกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ